ดอกเชอรี่จ้างามคักงามแน่พี่น้อง เต็มต้นเลย สีชมพูจ้า พี่น้องยายหวีพาพี่น้องมาเก็บยอดฮอบจ้าเพีย มันอยู่ลำธารจ้า ติดออโตบานพี่น้อง ติดออโตบานจ้ารถเอ้แล่นวุ่นวันอยู่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนะจ้าพี่น้องเพีย ยอดอ่อนๆงามๆเลยจ้า เนี่ยต้นมันพี่น้อง มันเป็นเคียงเสีย กำลังออกหลายเลยจ้าพี่น้อง เอายายหวีเก็บยากเด้อสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องนี่เห็นบ่ ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่เห็นบ่ เดี๋ยวยายหวีเก็บเอาจำอยู่ยากเด้อสิตกคว้างลงไปหั่นจ้า พี่น้องจากยอดเอิ้น Hopfen ว่าหั่นเนาะยายหวีย่างมาพ้อสะระแหน่ป่าพี่น้อง สะระแหน่ป่ากำลังเกิดจ้า เดี๋ยว ต้นสิบ่มีขนจ้าอันนี้ พี่น้องนี่เด้อมันเป็นอันเอาตัวบานก็ยาย wintercress จ้าพี่น้องแต่ว่ายายหวีมาพ้อสะเนสะระแหน่ป่าพี่น้องนี่เห็นบ่ ก็สะระแหน่ล่ะพี่น้อง สะระแหน่ป่าจ้าพี่น้องเห็นบ่นี่ ยอดฮอบได้หน่อยๆนึงเดี๋ยวสิย่างไปอีกหม่องนึงจ้า เห็นบ่ถ้าพี่เอาไปน้อยนึงจ้าไว้ใส่ลาบกับซุปหน่อไม้เฮาพี่น้องนี่ สะระแหน่ป่าเต็มเลยพี่น้อง ปีนี้เพิ่งมาเห็นจ้าปีกายนี่ที่ยายหวีมามันบ่มันบ่ มันอาจสิแก่ก่อนตายก่อนยายหวีบ่รู้จ้านี่เห็นบ่ พี่แม่นหมดจ้าพี่น้อง เกิดน้อยๆแน่ๆอยู่นี่แม่นหมดพุ่นแม่นพุ่นก็แม่นพุ่น มีแต่กับผักซุปจ้า มาเก็บสะระแหน่ป่าพี่น้อง <coughs> ดอกมันจะสีม่วงนะจ้าพี่น้องยายหวีเห็นฝรั่งเยอรมันยายหวีติดตามเพิ่นจ้า เฮ็ดนี่ เห็นบ่ แต่ว่ามันต้นแค่บ่งามพี่น้อง แต่ว่าก็สิเอาไปอยู่พี่น้องนี่ เก็บเอาไปอยู่ wintercress พี่น้องตอนนี้ สะระแหน่ป่าเพียเห็นบ่ แม่นหมดจ้ะ อ่อนๆเลยพี่น้อง พ่อสะระแหน่ป่าจ้ะ สะระแหน่ป่า เอ๊ะผัก wintercress ทันได้ขึ้นไหม หรือบ่ทันได้ฮอดหน้ามันติพี่น้อง ขึ้นแต่มันบ่งามนะจ้ะพี่น้อง ขอเก็บสะระแหน่ป่าเนาะมื้อนี้เนาะ ใส่ก้อยกุ้งก็แซ่บเด้พี่น้องแม่นบ่ เออลืมให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ ลักษณะใบมันน่ะ หอมสะระแหน่คุ้งเลยพี่น้อง อยู่ทุ่งนาเก็บผู้ใดเคยเบิ่งคลิปยายหวีเก็บ wintercress น่ะ ก็สิรู้เลยจ้ะ ที่พี่น้องถ่ายรูปเนาะมันงามแหม พี่น้องเคยเห็นบ่จ้ะ อาจสิเคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ บ่รู้ว่าอันใดยายหวีก็บ่รู้คือกันพี่น้องเบิ่งเพีย เพียพี่น้องเห็นบ่ อ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ว่าสิไปซื้อสะระแหน่อยู่ว่าซั่น บ่ได้ซื้อเลยล่ะพี่น้องวันนี้ อยู่สวนยายหวีบ่ทันได้โป่งหลายพี่น้อง อยู่สวนยายหวีบ่ทันได้โป่งหลาย เพียได้มาหลายอยู่นะ แต่กำนึงเนาะพี่น้องกำใหญ่เติบจ้ะ กินกับก้อยกับลาบเฮ็ดเป็นซากเลยตัวเนาะแม่นบ่จ้ะพี่น้องมันของป่าแหม ของป่าของฟรีแหมพี่น้อง งามเลยเพียพี่น้องเห็นบ่ บ่ต้องซื้อเลยจ้ะเก็บอยู่ทางไอ้ฝุ่นยอดฮอปได้ได้กำนึงนี่นะพี่น้อง บ่พออันนั้นจ้ะ ก็เลยมาพ้อเอาสะระแหน่ป่าตัวนี้ซั่นดอก โชคดีของยายหวีจ้ะเพราะว่า เห็นยายเห็นฝรั่งพี่น้องคนละงง ผู้น่ะงามคักงามแน่ ถ้าเบิ่งว่าถ้าเบิ่งกันเพิ่นสิมาตัดแล้วเฮาสิบ่ได้เห็นมันได้บัดนี้พี่น้องเขาเจ้าสิมาตัดหญ้าออก เห็นบ่ กินกับป่นกับเอ๊ะแปลก wintercress มันสิออกช่วงหน้าหนาวบ่เนาะ แม่นบ่จ้าพี่น้อง กีฬามากินหญ้าพอดีแล้วจ้ะนี่ แหน่น้ำจ้าเห็นบ่พี่น้องเบิ่งนี่เห็นบ่ มีขายอยู่ในร้านตุรกีจ้าพี่น้องคนตุรกีเพิ่นมักเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเป็นพ่อค้าจังซี่นะ เพิ่นก็เก็บไปขายอยู่ร้านตุรกีจ้า ผุ่นกำลังขึ้นแม่นหมดดง มาเจอดงว่ายายหวีเว้าเป็นเด้อพี่น้อง เพิ่งมาพ้อไงพี่น้องยายหวีเอาไปหลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเพื่อได้กินกับนั่นกับนี่เนาะ สะระแหน่ป่าเลยจ้านี่เห็นบ่พี่น้องเป็นธงเลยเด้อนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ ยายหวีเคยเห็นแต่ฝรั่งเพิ่นเก็บพี่น้อง นี่จ้าเห็นบ่ นี่อาจจะเป็นต้นของมันจ้ะนี่พี่น้อง เพิ่งมาเห็นจ้ะ สะระแหน่ป่าบาง ที่มีสองสายพันธุ์นะที่ยายหวีปลูกอยู่ในบ้านก็ได้พี่น้อง ปลูกอยู่ในบ้านมันสิเป็นไอ้ ถ้ามันออกดอกอันนี้นะถ้ามันออกดอกแล้วมันสิบ่ค่อยหอมเป็นสีม่วงๆจ้ะ ดอกมันสิเกิดจังซี่พี่น้องยายหวีบ่ไปปลูกหรอกเพราะว่าซื้ออันอยู่บ้านมีอยู่น่ะจ้ะอยู่สวนน่ะมีอยู่ นี่จ้ะเห็นบ่ นี่อาจจะเป็นต้นของมันจ้ะนี่พี่น้อง เพิ่งมาเห็นจ้ะ สะระแหน่ป่าบาง ที่มีสองสายพันธุ์นะที่ยายหวีปลูกอยู่ในบ้านก็ได้พี่น้อง ปลูกอยู่ในบ้านมันสิเป็นไอ้ ดอกมันสิเกิดจังสิพี่น้องยายหวีบ่ไปปลูกหรอกเพราะว่าซื้ออันอยู่บ้านมีอยู่น่ะจ้ะอยู่สวนน่ะมีอยู่ เบิ่ง มีแต่สะระแหน่ป่าจ้ะเพีย ยายหวีพอแล้วจ้ะนี่ wintercress พี่น้อง wintercress มันสิออกหน้าหน้าหนาวจ้ะอาจสิมันออกหน้าหนาวน้องสะระแหน่ป่าสะระแหน่น้ำจ้ะนี่เห็นบ่นี่ แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้องพี่เห็นบ่ แม่นหมดเลยจ้ะ มองนี่ wintercress ก็หลายพี่น้อง wintercress น่ะเกิดหลายยามช่วงประมาณ นี่เห็นบ่นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่จ้า wintercress นี่ นี่ wintercress จะวีสิมาเก็บเอา wintercress ว่าสั่นแล้วมาพ้อสะระแหน่ป่าสะระแหน่น้ำเพีย เกิดเต็มเลยพี่น้อง wintercress พี่น้อง พ่ออยู่นี่สองก่อยังไงจ้าจะวีสิเก็บเอาพร้อม นี่จ้าพี่น้องถ่ายรูปพร้อมเนาะ เก็บเอามันแซ่บแต่มันขมพี่น้อง มันขมจ้า wintercress นี่ wintercress พี่น้อง คลิปนี้เซอร์ไพรส์มากเลยจ้าได้เสนียสะระแหน่ป่าพี่น้อง นี่จ้า wintercress เรา เอ๊ปกติเต็มเลยนะนี่พี่น้องเป็นดงเลยนะ wintercress เนี่ย มันฟูลิงไหมพี่น้องมันบ่ นี่จ้า เอ้ยวีสิถ่ายรูปให้พี่น้องมึงน้ำอีก พี่น้องยายวีมาพ้อดง fireweed จ้า พี่น้องมาฮอดบ้านเขาแล้วจ้ายายวีก็มาต้มน้ำร้อนเดือดๆจ้าพี่น้อง เฮ็ดช้าเลยจ้าเฟฟเฟอร์มินพี่น้องมาเก็บ ชนิดเหล่าไปใส่ก้อยกุ้งเขาน้ำจ้า ผักอยู่สวนพร้อมพี่น้องมานี่ ชนิดเหล่าพี่น้องพี่น้องมาเก็บลูกฮูลาสพี่น้องพี่จ้า งามกินบ่ทันพี่น้องตัดให้หมู่กับนี่ตัดไปสองรอบแล้วจ้ะนี่ ขออภัยจากกล้องมุนเดียวผักแป้นขอพี่น้อง ผักแป้นเอาไปกินน้ำจักน้อยพี่น้อง ผักแป้นงามงามพี่น้องปลูกที่เดียวนี่งามโลด หน้าหนาวมามันก็ตายจ้ะตายแล้วมันก็โป่งนอขึ้นมาจ้ะ อันนี้ใหม่เด้นี่เกิดใหม่จ้ะซุ้มนี่ เอ้ยอิหยังก็ลูกคุรัดนี่จ้ะ ลูกคุรัดนี่เพิ่นเกิดใหม่ เม็ดมันหล่นเต็ม เลือก ก็สิยำทากไปน้ำกันนี่ล่ะ เอาขอยายวีขอเก็บก่อนนะจ้าเด้อเดี๋ยวยายวีพี่น้องล้างจ้าทำความสะอาด ได้หน่อยมากก็จ้าพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ผักอย่างอื่นเนาะนี่จ้า wintercress ล้างทำความสะอาดวีล้างสองสามน้ำแล้วจ้า ยันมีถากพี่น้องมีถากในยำถาก
ลวกจ้ะพี่น้อง วีลวกก่อนผักแอน wintercress จ้ะวีจะเอายอดฮอปจ้าไปจัดจานกันพี่น้องยอด Hopfen จ้ะพี่น้อง มีตำลึงฝรั่งเนาะเห็นเขาเอิ้นกันจ้าก้อยกุ้งจ้า กุ้งจ้าพี่น้องกุ้งยายวีได้กุ้งมีหัวความจ้ารุ่นนี้หัวหอมแล้วจ้าแล้วก็ข้าวคั่วเอาพริกป่นนี่ป่นพริกจ้าพี่น้องป่นพริกข่าตะไคร้ใบ มะกรูดผู้ใดบ่ใส่ก็ได้จ้าค่ะแต่ใส่แต่ว่าจะเบียดหนังกินเนาะสมุนไพรจ้าพี่น้องก้อยกุ้งสมุนไพรเราจ้ะแล้วก็นี่จ้าสะระแหน่พี่น้องเก็บมาแล้วก็ชนิดเราแล้วก็ผักซียวนยายหวีซื้อมาจากร้านเอเชียจ้ะเอายายหวีขอก้อยกันนะไปนั่งจากผงชูรสจ้ะพี่น้องแค่นั้นน้ำบักนาวบีบเนาะนัวๆแล้วจ้ะกุ้งมันแซ่บนะตอนแรกสิก้อยดิบบ่พี่น้องเลยบ่บ่กินดิบปานใดจ้ะกุ้งก็เลยเอาแค่นี้ละปรุงรสผงชูรสน้ำปลาร้าจบแค่นั้นพี่น้องน้ำปลาผู้ใดมักเค็มก็ใส่เค็มผู้ใดมักหวานก็ใส่หวานเนาะผู้ใดบ่กินผงชูรสก็ใส่น้ำตาล
น้องมาจ้าเรียบร้อยวันนี้ก้อยกุ้งยายหวี เข้ากันคักอีดีเนาะพี่น้องกับสะระแหน่เนาะก้อยกุ้งซุปหน่อไม้แหน่ประมาณนั้น จ้าไปไปนั่งกินกันพี่น้อง เรียบร้อยจ้า จวดจาดฟาดบึ้มจ้า ก้อยกุ้งใส่สะระแหน่หลายจ้าพี่น้อง
ไปจ้าพี่น้องก้อยกุ้งยายหวีจ้ะยอดฮอปยอดเอ ผักกาดหน้าหนาวสะระแหน่จ้ะ ผักลูกุลัดน้องผักซีหมดทั้งทุกหมดเลยจ้ะนี่ผักที่สวนเนาะนี่แค่นี้จ้ะไปไปรับชมรับฟัง
กับสวัสดีพี่น้องเป็นทางการจ้ามาจ้าก้อยกุ้งเรียบร้อยจ้าพี่น้อง เบิ่งผักสลัดเนี่ยพี่น้องเป็นธงเลยจ้า <laughs> แล้วก็ยอดฮอปพี่น้อง Hopfen จ้าเยอรมันก็จะมาทำเบียร์พี่น้องเอาซิมพี่น้องเนาะมันจะเป็นข้นๆนะพี่น้องแต่ว่า มันจะเป็นข้นๆแต่ว่าเขาเวลาเขากินเสียมันบ่เขามาลวกเสียมันบ่บ่เป็นข้นจ้าพี่น้อง บ่เป็นข้นจ้าแซ่บคือยอดผักตำนินจ้า อืม มีข้าวเหนียวน้อยนึงจ้ะไม่มีก็แล้วหุงข้าวเจ้า กดขัวบักพริกไง บ่ได้เสาง่ายได้จากขันวัดจามนี่พี่น้อง หนูกุหลาบมันจะเป็นหืนจ้ะพี่น้อง แล้วมีเบิ้งดีมากเลยอย่างมีฉากหน่อยพี่น้อง เทียนหนึ่งกำลังสิงำพอดีเลย อืมผักหน่อยจ้ะตัวแซ่บพี่น้อง ผักอันนี้มีประโยชน์จ้ะ สุดยอดเลย คุยว่าได้พี่น้อง อืม หอมม่วง หอมแดง หวานหวานจ้ะ ยอด Hopfen เราพี่น้อง ปวดโพนะพี่น้องอะ ผัดหน้าหนาวจ้ะ โดยเฮ็ดน้ำยากินกับพร้อมพี่น้อง น้ำยากะทิ กับเสริมเนี่ย ผักไอ้แต้มจ้า บางคนอันยายวีเบิ่งเพิ่นว่าบ่อันนี้เนาะเพิ่นบ่ให้กินอัน ดิบจ้าผักอันนี้ ไม่ควรกินดิบจ้า เอาสิผัดเนาะผัดใส่อันผัดไทยนั่นจ้า แล้วก็ ยอด Hopfen เห็นมานิดเดียวพี่น้อง ปีกายหลายจ้าปีนี้หน่อย มองที่ยายวีไปเก็บบางพูนเดี๋ยวไก่เพิ่น เพิ่นบ้านได้ถางพี่น้อง อืม อ่ะน้ำ บอมเบย์ ก้อยกินนะพี่น้อง ก้อยดิบก็ได้จ้ากุ้งกุ้ง ไว้หรือว่าไม่ค่อยสดเป็นไงพี่แล้วบอก นำข้าวนำหัวตะไคร้ใส่น้ำพี่น้องแซ่บจ้ะ ยอด Hopfen มีประโยชน์แล้วจ้าพี่น้อง สมัยตะกี้พี่ไปเบิ่ง แซ่บมาก ก็แบบเนี้ยพี่น้องมึงงามบ่ กินมันก็อ่อนๆนะบ่กินบ่ค่อยแห้งปานใดพี่น้อง ก็แซ่บก้อยกุ้งพี่น้อง สุดยอดจ้ะ การมีถาด ยอด Hopfen ยอดสะระแหน่ สุดยอดพี่น้องแซ่บอีหลี ยำตะไคร้พี่น้องแซ่บหอมหุยๆเนาะ พี่น้อง ให้มันได้จากสิบห้านาทีพอดีเนาะสิบห้าสิบหกนาทีจ้ะ งั้นมากินผักก่อน ผักที่สวนโดนทากกินก่อนจ้ะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า